อะไรเผยหน่อย
หืม
เผยหน่อย
ก็ อันนี้เราเทดินเสา เทตีนเสาไว้เป็นที่เรียบร้อย
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ถามมาอยู่ว่าทำไมสั่งทรายมาเยอะอยู่แต่ว่าทำไมหินมันไม่
อืม
balance กันหินกับทราย
อืมก็เพราะว่า
ยายระวังหัว
หินนี่เราจะเอามาแค่ทำแบบนี้นะครับ
แค่แค่เทเทฐานเสา
ใช่
คิวเดียว
คิวเดียว
ถ้าครึ่งซีคิวเขาไม่ขาย
เขาไม่ขาย
เขาขายเป็นคิว
อืม
ถ้าที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยหาตรงเทอีกทีหนึ่ง
ใช่ แล้วก็ทรายนี่ เราสั่งมาสี่คิวนี่ ก็เพราะว่า
ก่อฉาบ
เราจะมาก่อฉาบ
อืม
ส่วนเทพื้นกับเทคาน
อืม
เราจะเทพร้อมกัน
ก็คือ
ใช้ทีเดียวกัน
ใช้ ซี แพ็ค
สาเหตุที่เราไม่ใช้
อืม
ปูนกระสอบแบบนี้ผสมเอาเป็นเพราะ
อืม
มันจะ ลด
เปลือง
มันจะลดค่าใช้จ่าย
ใช่
การที่เราผสมเอาเองกับ ซี แพ็คมาลงเนี่ยมันถูกกว่า
อืม
ซี แพ็ค ถูกกว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับเราก็เลยลง ซี แพ็ค ดีกว่า
เอาเอาซีแพ็คดีกว่า
นะ
นะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา คำนวณเหล็ก
ตอนนี้เราจะคำนวณเหล็ก
มาคำนวณเหล็กนะวันนี้
คำนวณเหล็ก
ทั้งหมดเลยไหมหรือ ทั้งหมดที่เราต้องใช้เลยไหม
ทั้งหมด
ทีเดียวเลยตุ้มเดียวเลย
ที่เราจะต้องใช้ถูกต้อง
อ่ะ
ก็ เหล็ก คอ เหล็กคอนี่
อืมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวาดแผนผังก่อน
เอ่อ
บ้านว่าเราต้องประมาณเท่าไหร่
นี่ไง นี่นี่คือเสานี่
อ่า
เสา นี่คือเหล็กคอเหล็ก เหล็ก
อ่า
สยัวหนึ่งตัว
ใช่บอมยังบุบ
อ่า
สองตัว
อืม
สามตัวอันนี้
อืม
มันเป็นรอยถูกนิ้วไปนะ
ขั้นละ เมตรห้าสิบเนาะ
แต่ตรงนี้หน่อยตรงขอบขอบมัน
อืม
นี่
เห็นไหม
สี่ตัว
อืม
ห้าตัว
นี่นี่วะ
หกตัว
นี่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 
อืม
เจ็ดตัว
ค่าส่งก็สี่ร้อยเลยนะ
นี่
อืม
เหล็ก
สามร้อยสี่ร้อย
มันจะไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนเดิมนะ
เลขอะไรสามบ่
เหล็กเอ่อกล่องสาม
ว่าเอาฝั่งนี้ออกเลย
เจ็ดตัว
มิน
เอาแบบ
มินห้ามินห้าเนาะ
เอาแบบกลางๆอ่ะไม่ต้องหนาไม่ต้องบางมาก
มิมิน มินห้าเท่าบ้านผมมาแหละ
อืมเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อืมมินห้า ก็ไม่หนาไม่บาง
ใช่
อ่ะ เอ่อ
หมาเนี่ยชอบงอย
เหล็ก
ขนาด
ที่เลย
สองสาม
กลาง
เหล็ก สาม
แล้วถ่ายไปถ่ายไปใส่กันนะคือหันมาหาเจ้าของ
เท่ากับเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
กล่อง
เจ็ดแล้วก็กล่องสามที่จะมาใช้เป็น
จากแล้ว
พยายพง
คอ คอนี่
กลับกล้องให้เราหน่อยนะกล้องนะกลับ
หันมาให้เล่าแต่ละก็หายหันมาหาเล่า
หมุน
กล้องมาหา
แน่
หมุนไปนู้น
เจ้าของเลย
เออหันมานะก็ เหล็กกล่องสามที่มาใช้คอใช้ทำคอนี่ มันห้องมันหกเมตรเจ็ดแปด แปดเมตร
เนาะ
อันนี้
บรรยากาศยามเย็นนะฮะหลังเลิกงาน
เอ่อ
พวกเราก็น่าจะไม่มีอะไรละวันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะสั่งของสั่งอะไรไว้
หนึ่งเส้นสองเส้น สามเส้น
มาส่งพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเรายืนเสาเนี่ยเราจะต้อง
สามเส้น สามเส้นเป็นกล่องสามเนาะ
ขึ้นโครงเลยนะพี่นะ
กล่องสามสาม
บวกสามเป็นสิบ
ยกเสาเสร็จก็จะต้องขึ้นโครงเชื่อมไว้เลยเพื่อ save
อ๋อตัวนี้กล่องสาม
ทั้งทั้ง
นะ
อืมกล่องสามใช้
กล่องสาม
พรุ่งนี้
กล่องสามทั้งหมดเลย ต้อง
อันนี้คือเราจะเอากล่องสามหมดเลยตัวนี้ก็ตัวนี้กล่องสาม
สรุป ถูกต้อง เหล็กคอกับเหล็ก
อ่า
ยกเสาเสร็จก็
ทะยัว
อืม
ขึ้นโครงไว้เลย
กล่องสามหมด
โอเค
เท่ากับสิบเนาะ
โอเคนะยังไงก็เดี๋ยว
ทั้งหมดสิบเส้น
อืม
รอรับชมในคลิปต่อ
สิบ
สิบ
ไปนะ
เส้น
เส้นแล้วก็
ทุกท่านนะ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
แป แปดเมตรเนาะ
ก็ฝากเอฟ ซี ทุกท่านช่วยเป็น
อืม
แปดเมตรเพราะว่าเรา
กำลังใจให้พวกเรากันด้วยเนาะ
ตรงนี้
ก็จะเดินหน้าทำความดีต่อไปนะครับ
แปดเมตร หกห้องหกเจ็ดแปด ห้า ห้าเมตรก็เจ็ดเส้น
อืม
ห้าเมตรเจ็ดเส้น หกเมตรก็หกเส้น หกเส้นแล้ว เรามา
เดี๋ยวพี่ไปลงก่อนนะ
ไม่ได้ต่อนะ
มันก็ต้องได้ต่ออยู่แล้วใช่
เราต่อ เพราะว่ามันมันแปดเมตร
อืม
หก มันหกเส้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวผม
เหล็ก
เดี๋ยวผมไปรับแม่ต๋อมก่อน
เหล็ก
ฟอร์มเยอะนะ
กล่อง กล่องสองเนาะ
แกเอาคันดำไปนะ
กล่องสอง
ฟอร์มเยอะ
ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่กล่องสอง
เอาเอากล้องไหน
เหล็กกล่องสาม
เอากล้องสามนี่ดิ
เออเออกล่องสาม
ใช่
มันมันใช่เหล็กกล่องสองเหรอ
ตอนนี้ก็กำลังคำนวณเหล็กนะคะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจะขึ้นเสาขึ้นอะไรเสร็จเนาะเราก็จะได้ขึ้นโครงมงเอ้ยขึ้นโครงหลังคาเลยนะคะ
สั่งของเพิ่ม
เจ้าเจ้าเท่ากันเลยบ่
บอบอ
ตัวตัวนี้นะมามันก็ต้องลดลงมาแล้ว
บอบอ มันมันมันเป็นเหล็กกล่องสองบ่
เออกล้องสอง
เหล็กกล่องสองเนาะ
ใช่
สองอันนี้
เลขสองแล้วก็เลขสาม
มิน อืม หกเส้น บวก ปลายมันได้บั่น
อ่าเอามาตั้งมันก็น่ารักนะ
ปลายตัวนี้ขางละเม็ดเนาะ
อืม เส้นหนึ่งมันก็ใช้ได้เยอะอยู่
เส้นหนึ่งกะ
ไม่ใช่อะไรปะไหน ปลายมันนะ
ต่อตัดขางละอันขางละเม็ด เม็ด อันนี้ก็ได้หก
อืม ตอนนี้ก็คำนวณอยู่ในสี่ขั้นนะ
ก็
ก็ถนอมก็
หนึ่ง สองเมตร นี่ หนึ่ง
หนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก หกเส้น หก หกเส้นทั้งหมดเนาะ เพราะว่าห้าเมตรนี้เราใช้ห้าเส้น
อืม
หกเจ็ด
สั่งมาเผื่อเส้นหนึ่งดีไหมเผื่อไว้ต่อตัวอื่นด้วย
หกคือเจ็ดว่ะ อืม
อย่าเอาเป๊ะเกินได้เดี๋ยวมันไม่พอเด้
หนึ่งเมตร
เขาไม่มาส่งเราเด้
สองเมตร สามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตร
เกินจะไปเฮ็ดแนวอื่นแน่
อืม
หกเมตร <laughs>
เรียงละสิอะไร
หนึ่งเส้น
ตั้งวงชัวร์ไหม
สองเมตร
ตัวนี้นะ
สองเส้นสามเส้นสามเส้น
เราเราเผื่ออย่างละเส้นดีไหม
บวก สามเส้น
เผื่อเราได้ต่อทำอย่างอื่นด้วยดิ
สามเส้นอันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นสิบเส้น
สิบเส้นนี่เหลือไหม หรือว่าพอดีเป๊ะ
สิบเส้นเหลือเหลือ
อ่ะถ้าเหลือก็โอเค
สิบเส้นเหลือมันจะเหลืออยู่เส้นหนึ่งนี่แหละ
เซไว้หันละหนู
อ่า
สิบเส้น ตัวนี้เอาสิบเอ็ดเนาะ
มันจะเทจะเท
ไอ้กองสามเอาเอาเอาเผื่อเนาะ
ใช่ อืม
เป็นสิบเอ็ดเส้น
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะ
สิบเอ็ดเส้น
ไม่พอเด้
อืม
คือมันเหลืออยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร ขอแค่อย่าขาด ถ้าขาดเนี่ยมันเราสั่งเส้นเดียวเขาไม่ส่ง
เพราะว่าตอนแรกว่าจะใช้เป็นซีไลน์เนาะ
ใช่ เราไม่เอาสีลายเพราะว่ามันมันอ่อน
เพราะว่า มันอ่อนแล้วก็
แล้วก็ยิงยาก
ยิงยากด้วย
ใช่
ไม่สู้กล่องสองเนาะกล่องสองนี่มัน
ใช่สีลายมัน มันยิงยากด้วย
เออ
แล้วถ้าเกิดขึ้นขึ้นไป
ใช่
ยิงสังกะสีเนี่ยมันอาจจะงอ ผมก็เห็นแล้วมันงอถ้าขึ้นอ่ะ มันเอ็น
เออสังกะสีสั่งมา เลยเนาะ
สังกะสีเหรอ
สั่งเลยสั่งเลย
สั่งมาเลย
สั่งมาเลยก็ได้
เออ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเหรอ
เรา เอาเราบอก
เฮ้ย ปกติสังกะสีมันต้องขั้นตอนสุดท้ายนะ
อืม
เท่าที่ผมเคยเห็น เขาจะวัดก่อนเลย เขาจะวัดความชัวร์อีกทีนึงเลย
ไม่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  สั่งมาเลย
สั่งเลยเหรอ
เพราะว่าเราจะทำตามนี้มันหกห้องละหกเมตร
อืม
เจ็ด แปดเมตรแปดคูณหก
แปดคูณหกเขาเบิ้งเขานับ
อืม
เขาก็ฮู้แล้วว่าเท่าใดนะ
ถูกเขา
อืม
อืม
นี่
มุกหน้าเด้บ่มีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันหกเมตร
มุกนาอีเด้
หกเมตรหกเมตรยี่สิบ
เราไม่มีอะไรที่ต้องสั่งทีเดียว เออสั่งอีกใช่ไหม ถ้าเกิด
ไม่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 
แค่สังกะสีเขามาส่งรอบหน้ามันก็ไม่คุ้ม
ใช่
เราสั่งทีเดียวเลย
ไม่คุ้มอืม หกเมตรยี่สิบนี่ความยาวเพราะว่า
เผื่อเผื่อชายคามันหรือยัง
เออเผื่อแล้วข้างละสิบเซน
เผื่อแล้ว อืม
อืมเพราะว่าเหล็กมันหกเมตร
อืม
ก็เผื่อข้างละสิบเซน
อืม
อ่าสังกะสี
แค่นี้ครบแล้วนะ
โอเคเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับคำนวณก่อนนะ เอฟ ซี
อืม
นะสวัสดีครับ
โอเคนะครับผม